ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบมาอยู่ที่นี่นะคะ Hervey Bay นะคะ ตอนนี้นะคะมาออเดอร์ fish and chips นะคะเพื่อนเนาะ อ่าบอกสามีนะคะว่าวันนี้นะคะ Family Day every Sunday is a Family Day นะคะเพื่อนซึ่งเราก็จะออกมาข้างนอกกันนะคะ มาหาอะไรกินนะคะ วันนี้เรามาที่ชายทะเลนะคะเพื่อนเนาะที่ Hervey Bay นะคะเพื่อนเนาะ อ่า ตอนนี้มาซื้ออาหารอยู่โน่นเพื่อนนู่นนะทะเลอยู่ติดติดๆนี่นะคะเพื่อน ข้างถนนเนี่ยค่ะ ตอนนี้พี่บายมาออเดอร์ fish and chips นะคะ เดี๋ยวจะกลับภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ คนเยอะนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าชายหาดนะคะ นี่ที่รถจอดอยู่ข้างถนนนะคะ เพื่อนเนาะ บรรยากาศชายหาดนะคะนี่เนาะบรรยากาศชายหาดนะคะ เพื่อนอันนี้ที่ถนนนะคะเพื่อนนี่เนาะ นี่ที่มาออเดอร์นะคะ fish and chips นะคะเพื่อนนู่นนะรถเยอะนะคะเพื่อนรถเยอะนะคะ นี่เนาะรถเยอะนะคะเพื่อนๆพามาให้ดูบรรยากาศในต่างแดนนะคะ งามๆนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนิดนึงนะคะ แดดแดดแห้งหลายพี่น้อง เมื่อกี้พี่ไผ่ว่าจะไลฟ์สดนะคะเพื่อนทีนี้ว่าอินเทอร์เน็ต มันนี่ไม่ได้นะคะเพื่อนเนนวะ เที่ยวทะเลนะคะ ก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะเพื่อนนี่เขาก็มาออเดอร์อาหารแล้วก็ไปกินกันที่ชายหาดนะคะ เพื่อน นี่นะคะเพื่อนบริเวณ หน้าติดกับร้าน Fish and Chips นะคะ ก็มี Thai massage นะคะเพื่อนเนาะร้านนวดไทยนะคะ เพื่อนนี่เนาะร้านนวดไทยตอนนี้ก็ open นะคะ Jasmine Jasmine นะคะ Jasmine Thai Massage นะคะเพื่อนเนาะนี่ร้านนวดไทยนะคะ Trading hour นะคะ Trading hour นะคะ Monday นะคะ อ่า Monday to Friday nine a m to six p m นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ Saturday and Sunday from nine a m to five p m นะคะเพื่อนๆเนาะก็จะมีนี่นะคะ ราคานวดนะคะเพื่อนให้ดูเด้อพี่น้อง นี่นะคะอยู่ที่เมือง Hervey Bay นะคะเพื่อนตรงนี้มันยุ่งอยู่แล้วเพื่อนเพราะว่ามันเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนติดชายหาดนะคะ นี่ถนนเนาะพี่ใบยังไม่ได้ออกไปทะเลนะคะเพื่อนนี่เนาะ นี่ร้านนวดไทยนะคะเพื่อนเนาะ นี่นะคะ งานนวดนะคะ งานนวดนะคะ อ่า ถ้าคุณ ให้ ถ้าคุณเข้ามาได้นะคะเพื่อนถ้าคุณสามารถเข้ามาได้นะงานนวดเป็นงานที่หาง่ายมากที่สุดนะคะเพื่อนเนาะ นี่พี่น้อง ให้ดูราคานะคะ นี่นะคะสามสิบนาทีนะคะสามสิบห้าเหรียญนะคะ neck and shoulder นะคะ neck head and shoulder นะคะ สี่สิบห้านาทีนะคะ ห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อน อ่าเก้าสิบนาทีนะคะเก้าสิบเหรียญนะคะเพื่อนเนาะ อ่า หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่าไม่ใช่สองชั่วโมงนะคะนี่นะคะ เอา สองชั่วโมงนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญนะคะ ก็เลยมาให้ดูนะคะนี่นะคะ foot massage นะคะ twenty minute twenty dollar อ่า thirty minute is a thirty dollar sixty minute is a fifty dollar นะคะ ถ้านวดเท้านะคะหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อนเนาะ ก็มาพาให้ดูนะคะนอนเพื่อนพี่ใบก็ไม่มีอะไรมากมาถ่ายให้ดูอยู่หน้าร้านนวดนะคะ ที่นี่ไทยมาซาดนะคะ
พี่เอาเบอร์ชัวร์ไปก็ได้ เบอร์ชัวร์มีเบอร์ชัวร์ไปเบอร์ชัวร์ไปก็ได้
ฮะ อ๋อเบอร์ชัวร์ใช่ไหมไหนเบอร์ชัวร์โอเค
เออเนี่ย
นี่เนาะ
เออ
อ่า มาให้ดูนะคะเพื่อน